เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยเรามองแนวโน้มน่าจะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อเนื่องหลังจากที่เมื่อวานในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม เนี่ยปรับตัวลงไปที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุด แต่ว่าในช่วงปิดตลาดเนี่ยกลับมา ปิดเกือบจะบวกนะคะ โดย ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ จุดเทียบจากเมื่อวันก่อน โดยทั้งนี้เนี่ยก็มองว่าในเรื่องของ แรงกดดันจากความแน่นอนทางการเมืองของสเปนแล้วก็อิตาลีที่ เป็นปัจจัยกดดันทำให้ตลาดมีการพักตัวเมื่อวานดูเหมือนวันนี้เนี่ยจะถูกบดบังด้วย ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปรวมถึงผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างสดใสเนี่ย เป็นปัจจัยที่ทำให้ ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นตามทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐยุโรปแล้วก็ตลาดภูมิภาคในช่วงเช้านี้ โดยในส่วนของ ปัจจัยที่ยังต้องติดตามกันต่อก็คือในเรื่องของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่เมื่อวานนี้มีการขายออกมาในตลาดหุ้นกว่า สามพัน ล้านบาท ถึงแม้ว่าในส่วนของ ตลาดตราสารหนี้เนี่ยจะมีการ เข้าไปซื้อมากกว่า สองหมื่น ล้านบาท ก็คงจะต้องติดตามดูว่า จะเป็นการเข้าพักในส่วนของตลาด ตราสารหนี้แล้วก็ เป็นแค่เพียงการขายทำกำไรออกมาในระยะสั้นหรือไม่ แต่ว่าก็คงจะส่งผลให้ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ วันนี้เนี่ยมีความผันผวนระหว่างวันที่ค่อนข้างสูง โดยในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม มีโอกาสจะแกว่งตัวขึ้นทดสอบระดับ หนึ่งพันสิบสอง จุด แล้วก็มองดาวไซด์ยังจำกัดไม่น่าจะหลุด หนึ่งพัน จุดลงมาตราบเท่าที่ยังเห็นในส่วนของ แรงเก็งกำไรในส่วนของ หุ้นขนาดใหญ่แล้วก็ในส่วนของ Fund Flow ที่ยังมีไหลเข้ามาใน ตลาดบ้านเรา แนะนำให้เข้าไปเปิดสถานะลอง เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม ในจังหวะที่ย่อตัวลงแต่ไม่หลุดระดับ หนึ่งพัน จุดเพื่อ ทยอยทำกำไรในช่วงที่ปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน มองแนวต้านวันนี้ที่ระดับ หนึ่งพันสิบสอง จุด หนึ่งพันสิบห้า จุด แล้วก็ หนึ่งพันยี่สิบ จุด ส่วน Gold Future เนี่ยวันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนยังมองกรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ สองหมื่นสามพันหกร้อย ถึง สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ก็เป็นไปตามทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาทองคำสปอตมองกรอบที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยเห็นการปรับตัวขึ้นทางเทคนิคในส่วนของราคาทองคำสปอตไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แต่ว่าไม่ผ่านแล้วก็มีแรงขายทำกำไรกดราคาทองคำลงมาทรงตัวแถว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญในช่วงเช้านี้อีกครั้ง หลังจากที่มีรายงานตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ในภาคบริการของยุโรปแล้วก็สหรัฐเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่าที่คาดการณ์รวมถึงในส่วนของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งก็ทำให้ มีเงินลงทุนเนี่ยไหลกลับเข้าไปเก็งกำไรในตลาดหุ้นอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของราคาทองคำสปอตเองเนี่ยก็มองว่า ส่วนหนึ่งนักลงทุนยังน่าจะชะลอดูในเรื่องของการประชุม อี ซี บี แล้วก็ บี โอ อี โดยก็ยังต้องติดตามดูว่าจะมีความเห็นในเรื่องของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในอนาคตในทิศทางใด หลังจากที่ตลาดคาดการณ์ว่าในครั้งนี้น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิม แต่ก็ยังมีความระมัดระวังในการเข้าลงทุนเนื่องจาก ยังรอดูว่าจะมีมุมมองในเชิงที่เป็นแรงกดดันต่อทิศทางของค่าเงินยูโรแล้วก็ทองคำออกมาหรือไม่ ขณะที่ส่วนหนึ่งเนี่ยปัจจัยหนุนอาจจะมาจากในเรื่องของ การที่ นักลงทุนมองว่า บี โอ เจ น่าจะมีมาตรการผ่อนคลายในเชิงรุกออกมาในเร็วๆนี้ ก็ทำให้ในส่วนของ ทิศทางแม้ว่าจะแกว่งตัว ไซด์เวย์ดาวแต่ว่ากรอบการปรับลงในวันนี้อาจจะยังจำกัดเช่นเดียวกัน ส่วนกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยแนะนำให้ทยอยรับรู้กำไร short จี เอฟ จี หนึ่งสาม ในช่วงที่ปรับตัวลงเข้าใกล้ระดับ สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท แล้วก็ เข้าไปเทรด ในฝั่ง short ในจังหวะที่ดีดตัวขึ้นอีกครั้งแต่ไม่ผ่านระดับ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยเรามองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวน แต่ก็ยังมีลุ้นจะฟื้นตัวขึ้นตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบ Brent ที่มีโอกาสกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญ โดยถ้าดูในส่วนของปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ก็คือ รายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ของสหรัฐจาก อี ไอ เอ ที่คาดว่าจะเปิดเผยตัวเลข ปรับตัวเพิ่มขึ้นราว สองจุดแปด ล้านบาร์เรล หลังจากที่ มีการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบจาก เอ พี ไอ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น สามจุดหกสาม ล้านบาร์เรล แต่ว่าในส่วนของสต็อกน้ำมันกลั่นเนี่ยดิ่งลง หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรล ก็ยังส่งผลให้ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยยังมีแนวโน้มแกว่งตัวผันผวน โดยอีกปัจจัยที่ต้องติดตามก็คือในส่วนของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจ ในฝั่งยุโรปวันนี้ได้แก่ในส่วนของยอดสั่งซื้อสินค้าในภาคโรงงานของเยอรมนีแล้วก็ดัชนีราคาบ้านในอังกฤษ ส่วน ปัจจัยที่มองว่าน่าจะยังเป็นแรงหนุนก็คือในเรื่องของความคาดหวังต่อ ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเองรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจของจีน ที่จะมีการรายงานออกมาในช่วงปลายสัปดาห์ ดังนั้นในส่วนของ บี อาร์ จี หนึ่งสาม เรามองว่าถึงแม้จะแกว่งตัวผันผวนแต่ก็ยังมีลุ้นจะฟื้นกลับขึ้นไปทดสอบระดับ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สามพันห้าร้อย บาท ยังเน้นให้เข้าเปิดลอง บี อาร์ จี หนึ่งสาม ในจังหวะที่ ย่อตัวลงมาระหว่างวันเพื่อทำกำไรเมื่อปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สามพันห้าร้อย บาท โดยตัดขาดทุนที่ระดับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ส่วน ยู เอส ดี Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวลักษณะไซด์เวย์ โดยมองในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยกลับมาแกว่งตัวแคบๆหลังจากที่ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นมาอีกครั้ง รับในส่วนของตัวเลขดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคบริการของตัว สหรัฐที่ร่วงลงมาเล็กน้อย แล้วก็ในส่วนของ พี เอ็ม ไอ ในภาคบริการของยูโรโซนเนี่ย ปรับตัวดีขึ้น แต่ว่าตัวเลขของเยอรมนีที่พุ่งขึ้นก็ทำให้มีความหวังว่าเศรษฐกิจยูโรโซนเนี่ยจะมีการขยายตัว ค่อนข้างสดใสในอนาคต ในขณะที่ยังรอติดตามผลการประชุมนโยบายของ อี ซี บี ในวันพฤหัส ก็มองในเรื่องของ โฟลว์ ที่ยังไหลเข้ามาในตลาดบ้านเราโดยต่างชาติได้เข้าซื้อสุทธิในตลาดตราสารหนี้สูงถึง สองหมื่นเจ็ดร้อย ล้านบาท ก็เป็นการเข้าซื้อสุทธิที่สูงสุดในรอบเกือบหนึ่งปี ก็ทำให้ยังมีมุมมองในเรื่องของ โฟลว์ ที่จะเข้ามาหนุนในส่วนของการแข่งขันของเงินบาทในบ้านเรา ดังนั้นในส่วนของ ยู เอส ดี จี หนึ่งสาม จึงยังแนะนำให้เน้นเป็นการเก็งกำไรในฝั่งช็อตต่อ โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ